สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา unbox อ้าวเราตั้งผิด <laughs> เราจะมา unbox ต้นไม้นะคะ เราสั่งต้นไม้มาค่ะ เราสั่งจาก Marketplace นะคะ ตอนที่เราสั่งนะคะก็ ชื่อมิ่งมงคลนะคะ เราสั่งสองต้นค่ะ แต่ว่าอีกต้นไม่รู้ชื่ออะไรนะคะ <laughs> ถามคนขายเขาก็ <laughs> ไม่บอกนะแต่ว่าตอนที่เราสั่งแล้วเข้าไปสั่งตรงของมิ่งมงคลนะเดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องต้นไม้กันค่ะ แกะออกมาแล้วนะคะ ดู <laughs> อันนี้ตั้งแนวนี้นะคะ <laughs> แต่ว่ากล่องเขียนลูกศรขึ้นนะคะ แล้วก็ของที่ได้มาตั้งในแนวนี้นะคะ เขาไม่ได้ผูกค่ะ เขาไม่ได้ผูกรัดไว้เลยนะคะ มันก็เลยทำให้ต้นไม้กระทบกระเทือนจริง ๆ สั่งหักด้วย <laughs> จริง ๆ สั่งเมื่อวานเนี่ยนะคะน่าเสียดายต้นไม้จังเลยนะคะ ถ้าเราส่งเราแบบผูกเรียบร้อยนะคะ จริง ๆ ใช้เชือกรัดก็ ไม่น่าจะ นี่หัวทิ่ม <laughs> หัวทิ่มลงไปเลยนะคะ สั่งเมื่อวานแล้วก็ได้วันนี้นะคะ น่าเสียดายต้นไม้นะคะ เขาจะต้องเอาเชือกนะคะ รัดต้นไม้ก่อนนะคะ ตายตายตายนะคะ ต้นไม้สวยนะคะ น่าสงสารน้องมากเลยดูค่ะ อันนี้ก็หักนะคะ เสียดายต้นไม้นะคะ ดูค่ะใบสวยๆ สั่งเมื่อวานแล้วก็เขาไม่เอาอะไรรัดเลยอ่ะ ดูมันน่าโมโหนะ พูดถึงนะ ดูต้นไม้สวยๆ แล้วก็แบบ มาคอหักคอพับหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูนะคะว่าจะยังไงเสียดายใบเขาค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าไกลกว่านี้ อันนี้สั่งมาจากกระบี่นะคะ ก็สั่งเมื่อวานก็มาถึงวันนี้นะคะ พูดถึงของได้เร็วมากนะคะ แต่ว่านั่นแหละนะ การแพ็ค ของมาแบบ มาหักหมดเลยนะคะ หัวทิ่มมาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไกลกว่านี้3 วันนี้เรียบร้อยเลยนะคะ ต้นนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ชื่อมิ่งมงคลเหมือนกันหรือเปล่านะคะ ตายแล้วสงสารต้นไม้นะคะ ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเอามาฟื้นนะคะ เราซื้อในต้นละ180 บาทนะคะ360นะคะ แล้วก็เหมาสองต้นนี้400 บาทนะคะ แต่ว่าตอนที่เราดูภาพนะคะก็ นะ <laughs> นะคะ หารทำนะคะ คนส่งต้นไม้ เออนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมาฟื้นน้องเขานะคะ เห็นแล้วก็ใจหายเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ มิ่งมงคลของเรานะคะ ดูซิว่ากว่าน้องจะฟื้นตัวนี่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ พอดีที่สวนเราไม่มีนะคะ เราก็เลยสั่งนะคะ เราสั่งใน Marketplace เนาะ แสดงว่าคนขายนี่ไม่มืออาชีพเลยเนาะนะคะ <laughs> เออ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ